ว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อย ผมอยากจะลองอ่ะ นะครับ อยากจะลองหาอะไรใหม่ๆดู เพราะว่าเราอยู่บ้านเก่านานละนะครับ นี้ก็เลยอยากจะหาอะไรใหม่ๆมาลอง นี้ ข้อดีนะครับ ข้อดีของแพลตฟอร์มตัวนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับ นะ หนึ่งก็คือฝากไว นะครับนะฝากไวใช้ได้ลองละยืนยันตัวตนไว นะครับ นะ ทีนี้หน้าตานะครับ หน้าตา เหมือนเดิมเป๊ะ นะครับ เหมือนเดิมเป๊ะต่างกันแค่ชื่อ นะครับเป็นไออะไรนะ CapitalBear นะครับ CapitalBear เดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะติดตลาดก็ได้ นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะลองให้ดูนะพอหน้าตาเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาเหมือนเดิมปุ๊บเนี่ย มันมีข้อดีไงรู้ไหมเราไม่ต้องปรับเทคนิคอะไรมากมาย นะใช้วิธีการหรือว่าเทคนิคของเราแบบเดิมๆนะครับนะแบบเดิมๆนะโดยที่ไม่ต้องปรับแก้อะไร ไม่ต้องไปปรับตัว เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อดีนะแท่งเทียนนะไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียน ไม่ว่าจะเป็นกราฟเส้น นะครับนะ กราฟเส้น เครื่องมือนะเส้น trend line นะครับ นะ เส้นแนวโน้มนะแนวตั้งแนวนอนมีให้ทุกอย่างนะครับ เครื่องมือวิเคราะห์ตลาด นะเครื่องมือวิเคราะห์กราฟนะก็มีเหมือนกันทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราคุ้นเคยกันหมดแล้ว นะครับ คุ้นเคยกันหมดแล้ว กราฟตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับได้เหมือนกัน 5 วิ 10 วิ 15 วิ ปกติผมก็จะใช้แท่ง 30 นะครับ แท่ง 30นั่นคือข้อดี ข้อที่1นะครับ หน้าตาเหมือนเดิม นะพอหน้าตาเหมือนเดิมปุ๊บเราไม่ต้องปรับตัว นะไม่ต้องปรับเทคนิคอะไรมากมาย นะสองนะระบบฝากถอนยืนยันตัวตนเหมือนกันทุกอย่างครับนะขั้นตอน นะเพราะผมลองเรียบร้อยละ นะครับ เหมือนกันทุกอย่างใช้เวลาสั้นๆง่ายๆนะนั่นคือในเรื่องของการยืนยันตัวตน ดังนั้นคนที่เคยสมัครแพลตฟอร์มอื่นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำตามขั้นตอนแป๊บเดียว นะครับ เราก็จะได้ Account ใหม่ละมาใช้ในการทดลอง นะงั้น ประเด็นที่3นะครับ ประเด็นที่3ที่ผมไปเจอก็คือ ตัวนี้ครับ นะ แพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยของ CapitalBear เนี่ย มันมีเทรด5 วิ 5 วิจริงๆนะครับ5 วิจริงๆ เพราะผมลอง demo ละเวลาตรงนี้ ขยับไม่ได้ นะครับ ขยับไม่ได้งั้น มันก็จะใช้เวลาเทรดแค่ 5 วินาทีหมดอายุนะ หมดกดปุ๊บนับ 1 2 3หายใจยังไม่ทันสุดปอดเลยนะครับ ปิดละ นะครับงั้น5 วิ ข้อดีอย่างคือ 5 วิเนี่ย ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง นะ 95% เกือบ100นะครับนะเกือบ100นะ เกือบ 100% นะมีที่ไหนให้บ้างนะครับคิดว่าหลายๆแพลตฟอร์มอาจจะมีนะครับแต่ผมอาจ จะไม่เจอเนาะมาเจอแพลตฟอร์มตัวนี้ก็เลย เอามาทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ5วิ นะการเทรดแบบ บิทนะครับแบบบิทเนี่ยเหมาะสำหรับใครการเทรดแบบเนี้ย เหมาะสำหรับคนที่ ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำทางเทคนิค นะครับ นะแล้วแต่มีเวลาน้อย นะพอมีเวลาน้อยปุ๊บเรามีเวลาทำกำไรแค่นิดเดียวอ่ะ อาจจะ15นาที20นาทีนะครับเข้ามากดออเดอร์เราก็สามารถทำกำไรได้ นะ5วินาที นะที่สำคัญคือจ่ายผลตอบแทนสูงนะครับนี่เป็นข้อดี นะครับของแพลตฟอร์มตัวนี้